เออเปล่าฉันกลัวเขาหลับ
เขาหลับแล้ว
เออเขาดูเขาจะหลับเลยต้องให้จะพูดอ่ะมาคนนี้จ้ะ feedback ความแบบออกมาออกมาน้อย แต่ได้รับการลือเรื่องมาก เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ถูกแบกลงไปทิ้ง
ใช่
ยังไงคะ
คุณพูดเขาแรงเกิน
จาจี
ยายหยีเรา
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่พระเอกที่น่าสงสารค่ะยาหยีก็น่าสงสารเหมือนกันหมายถึงว่าตัวละครยาหยีก็ซึ่งไปอ่าน feedback มาเนี่ยก็มีคนบอกว่าเราเหมือนซูชิที่แบบว่าโดนโดนพระเอกห่อแล้วก็เอาไปทุ่มไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็เป็นอะไรที่เราก็ได้รับ feedback จากแฟนๆค่ะ
มันน่ารักนะ เราบอกว่าเราก็ไม่คิดเนาะว่าพระเอกของเรานิ่งๆ จะแบกคนพูดไม่รู้เรื่องออกมาทิ้ง
ไม่แรงมาก ซูชิพอ
เอาซูชิอ่ะซูชิโอเคโอเค
เออ
แล้วเห็นบอกว่าเรื่องนี้เราไปต่อยมวยจริงๆใช่ไหมไปแบบว่าแบบเวลาแสดงปุ๊บอย่างเงี้ย เป็นไงบ้างเจ็บจริงไหมหรือว่าต่อยเป็นไงแต่ละคน
จริงๆมีมีบาดมีแผลกันทุกคนนะครับที่ที่
เจ็บจริงค่ะ
เพราะว่ามันจะทำให้ sentence มันยาวขึ้นแล้วความเป็นจริงก็คือเจ็บกันทุกคนแหละครับอ่ะลองถามลองเอาพระเอกดูก่อนก็ได้ครับ
เป็นไงได้มากี่แผล
คือแผลที่ได้มันเกิดจากที่ผมทำตัวเอง
อ๋อ
เพราะบางที
เกือบจะเท่
บางที
เกือบแล้ว
เวลามวยมวยไทยเวลาเตะมันจะไม่เหมือนแบบเหมือนเตะทั่วไปอะไรเงี้ยพอเราเราก็ต้องซ้อมเยอะพอซ้อมเยอะ การที่จะบิดสะโพกได้เท้าต้องหมุนด้วย
อ่า
เท้ามันก็เลยเสียดสีกับพื้น มันก็เป็นพองแบบเป็นน้ำแบบ
โอ้
ทรมานอยู่เหมือนกัน
แล้วตอนตอนขึ้นไปชกเป็นไงบ้าง feeling ตอนที่เราขึ้นบนเวทีจริงๆเราถ่ายจริงถ่ายกี่ take
มันก็มีเจ็บคือแผลมันก็จะหาย แล้วเราไปถ่ายมันก็นิดนึง
ไออีกสักรอบหนึ่งอย่างเงี้ย
เออมันก็จะเปิดอีกสักรอบนึงอะไรเงี้ยแต่มันก็ถือว่าคุ้มอ่ะกับการฝึกอ่ะ
อ่าละครนักสู้เนาะเราก็ต้องเป็นต้อง
ใช่ เราก็ต้อง
สู้เนาะเออหนักหน่วงอยู่ แล้ว
ครับ
ของคุณนะคะ ได้ข่าวว่า
อันนี้หนักเลยนะ
แผล
ได้ได้แหวนหนึ่งวงจากหมอเลยนะคนเนี้ย
เหรอ
ได้แหวนมาวงหนึ่งวงอย่างเงี้ย
โอ้โหวงใหญ่ยังไงยังไงซีเล่าซี
แล้วก็ค่อนข้างจะทุ่มเทแล้วก็ซาดิสมากๆครับผมก็อาจจะได้ใส่เฝือกนิดหน่อยที่
นิ้วนิ้วไหนนะคะ
ไหนคะ
ครับผม
นิ้วไหน
นิ้วโอ้โห
ใจเย็น
มันโชว์ไม่ได้นะ
โทษค่ะโทษค่ะ
ตรงแถวนิ้วกลางอะไรเงี้ย
อ๋อ
แถวแถว
แถวแถวนิ้วกลาง
ไม่สามารถโชว์ได้
บ้างครับผม
ทำไมเหตุการณ์วันนั้นมันเป็น
บ้างอะไรเงี้ยฮะ
โอ้มีแตกไหมคะมีแตกบ้างไหม
ยังไม่มีแตกนอกจากมือนะครับ
อ่ามันเรียกว่าแบบเล่นจริงเจ็บจริงแล้วของคุณนะคุณก็ขึ้นไปก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาของผมมี ถ้าเอาเอาบาดแผลที่ตรึงใจผมจนถึงวันนี้เลยนะ คือหน้าแข้งของภณ ณวัสน์
ว้าว
เล่นจริงเจ็บจริงเลยเหรอคะ
ที่สัมผัสที่ต้นต้นคอผม
โอ้
ว้าวยังไง
ไม่วันนี้เล่าอ่ะมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งเอ่อที่มันจะเป็นลูกจบเนาะที่ตัวตัวทันกับเต้ชกกัน แล้วมันจะต้องจบด้วยการที่เต้อะโดนทันเตะก้านคอ แล้วแล้วแล้วทั้งตัวเราเองทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมภาพทีมผู้กำกับคุยกันแล้วว่า มันไม่สามารถที่จะถ่ายทอดให้มันจริงได้เท่าการเตะจริง
อ่า
อ่านึกออกไหมเพราะว่าสมมุติว่ามันมัน
เท่านั้น
เราเรามีการใช้เทคนิค เรามีการใช้มุมกล้องมุมภาพช่วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันมันไม่จริงขนาดนั้นแบบมันก็รู้อะเนาะใช่ด้วยความทุ่มเทของทั้งตัวนักแสดงและทีมงานเองก็เลยเตะจริงไหวไหม
อ่าเราก็บอกไปเลยว่า
ไอ้ประโยคนี้ไม่ได้ออกจากปากผมด้วยนะแต่ว่าเตะจริงไหวไหมก็ได้ครับแต่ show must go on อยู่แล้ว
เออ
คนก็เอาพ้นเดี๋ยว เดี๋ยวผมย่อย่อคอรับอย่างนี้เลยมาตรงนี้เลยเพื่อน
แต่มันจะมีเหลี่ยมที่แบบ safe safe ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันพอดีผมมันยั้งไม่ค่อยอยู่
ใช่ ใช่
ก็เลยสลบจริง
มันก็เลยแบบปึ๊กนิดนึง
cut
แรงกว่าปกติ
cut แล้วไต่ตื่น cut cut โว้ย
น็อกจริง
อันนั้นอันนั้นอันนั้นน่าจะเป็นอะไรที่ตรึงใจที่สุดแล้ว เพราะว่าเตะซ้ำๆอยู่อย่างนั้นครับ กว้างแคบแคบแคบ close up
ให้ไป rerun ดูได้ในสาม plus นะจ๊ะฉากนี้ว่าเจ็บจริงอย่างไรนะจ๊ะ
อ่ะรุ่นพี่ไปแล้ว
ครับ
เออ
เอมี่อยากอยากรู้บ้าง เจ็บตัวมั้งไหมมีอะไร
หนัก
เกิดอะไรขึ้น
หนักไม่แพ้พี่ชายเลย
อ๋อ
ก็ตั้งแต่เริ่มซ้อมเลยค่ะตั้งแต่ซ้อมที่ค่ายค่ะ ก็เส้นเลือดแตกค่ะ ใช่
ตอนนั้นหนูไปทำอะไรลูก
ก็ซ้อมเตะค่ะ ตอนที่ซ้อมเตะเราก็จะได้ใส่พวก safety เนาะตรงหน้าแข้งก็ซ้อมเตะแล้วอาจารย์เขาเตะมาเหมือนมันพลาดอะไรสักอย่างค่ะเส้นเลือดก็แตก ก็ช้ำไปประมาณครึ่งเดือน
ๆว้าย
ใช่หนูเป็นคนขาวแล้วมันแผลมันหายยากมากเลยอะก็พยายามประคบประคบค่ะก็หาย แต่พอเราถ่ายจริงขึ้นเวทีจริง หนูชกมวยกับผู้หญิงที่เป็นนักมวยจริง ก็มีพลาดโดนท้ายทอยบ้างค่ะ ก็จะมึนๆบ้างนิดหน่อยสองวัน แล้วก็จะมีพลาดแบบเหมือนโดนจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือบาดแผลของนักรบนะคะ
ใช่แต่หนูรู้สึกว่ามันคุ้มกับการที่เราได้ถ่ายทำละครนับแปดค่ะ
ให้เพราะว่าเราคือละครมวยไงเราต้องเจ็บ
ใช่ใช่
แต่ว่ามันจะเพื่อภาพที่สมจริงนะคะคุณผู้ชมเพื่อให้แบบว่า
เรา เราก่อนว่าทีมงาน safety นักแสดงดีมากครับ
ใช่ค่ะ
แน่
มันจะมีการผิดพลาดอะไรกันบ้างมันเป็นเรื่องปกติของการถ่ายทำ
ใช่ไหม
แต่ว่ามันอาจจะเจ็บกว่านี้ถ้าไม่มีการ safety ที่ดีจากทางทีมงาน
อ่า
นี่พูดเอาใจปะเนี่ย
หล่อหล่อ
แต่
ไม่แต่ว่าภาพ
คือไม่อยากไม่อยากให้คนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยพอเป็นละครแอคชั่นเนี่ยมันจะต้องเจ็บตัวนะนักแสดงจะต้องแบบนู่นแล้วเขาก็อาจจะเข้าใจผิดไปได้จริงๆไม่ใช่นะครับทุกคนพยายาม safety สุดความสามารถแล้ว แต่ว่าน้องไปไหนเอ่ย
ข้างหลังไม่พูดอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันเกิดขึ้นกันได้เออเราก็ safety ที่สุดแหละ
แต่ก็เรียกว่าภาพออกมาก็สวยแล้วก็ดูแล้ว
คุ้มค่า
ดูแล้วคุ้มค่ามากๆเนอะแล้วก็ได้อีกประสบการณ์หนึ่ง
ใช่
เนาะใช่ไหมคะผู้หญิงของเราบ้างเราเนี่ยได้ขึ้นเวทีกับเขาบ้างไหมคะ
คุณหลิน
คุณนะคะ
พี่หลิน
ในฐานะที่คุณเป็นผู้จัดการคุณต้องไปซ้อมอะไรกับเขาบ้างไหม
คือตอนแรกเราคิดว่าโอ้เราเป็นลูกสาวเจ้าของค่ายมวยเราคงไม่ได้ได้ไม่ได้ไปไปหนักหนาสาหัสขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ย แต่ว่าวันที่ไปรับบทอะค่ะก็มีการคุยกับอาอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเอ๊ะการที่เราเป็นเติบโตมาในค่ายมวยเราน่าจะต่อยมวยเป็นเราต้องมีวิชาบ้างอะไรเงี้ยอาก็เลยบอกว่าโอเคเลยน้ำตาลอาส่งไป วันแรกไปเรียนวันที่สองยกขาไม่ขึ้นเลย
อันนี้คือตอนว่ามันแบบ
คือเตะไปเป็นร้อยสองร้อยแล้วคือไปเจอครูสามารถแล้วก็ครูขาวขาวพองใช่แล้วคือเขาไม่ยอมจริงๆแล้วด้วยความที่ตาน่ะเรียนเทควันโดมาก่อนใช่ไหมคะการเตะการต่อยการแบบส่งแรงเนี่ยมันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
คนละอย่างกับมวยไทย
ใช่คนละอย่างกับมวยไทยเลยเขาก็จะแก้ให้เราเป็นมวยไทยให้ได้ แล้วที่สำคัญก็คือได้ลงลงนวมกับเอมมี่
ใช่
แล้วดูสายตาน้องสิคือแบบเอมมี่พรุ่งนี้พี่ชัยหน้า ต่อยพี่ตรงไหนก็ได้อย่าต่อยหน้าพี่
น้องน้องอินมาก
น้องอินมากสายตามันแบบว่า คือไม่น่าจะได้กลับบ้านอ่ะวันนั้น
ไม่ก็คือมวยอ่ะมวยจุดสำคัญคือสายตา
ใช่ สายตา
ข่มไว้ก่อน
ข่มไว้ก่อน
น้อง
ใช่
น้องบอกว่า
แต่ว่าสนุกสนุกค่ะสนุกดี เพราะว่าคือพอเราได้มีโอกาสไปไปเรียนกันมาก่อนมันเลยทำให้พวกเรารู้จักกันไวแล้วก็สนิทกันไวคือบางทีกว่ากว่าละครจะเปิดอะไรอย่างเงี้ยเราไปเจอกันหน้าเซตเราอาจจะไม่ได้กลมเกลียวกันขนาดเนี้ยแต่ว่าตรงนี้ปุ๊บเรามีความรู้สึกว่าเราสวมจิตวิญญาณของนักสู้ไปตั้งแต่ ยังไม่เปิดกล้องเลย ใช่ไหมคะอาค่ะ
เฮ้ยเสียงเสียงเมื่อกี้แบบแบบเหมือนไม่เคยได้ยินเลยอะ
อย่ามาหลินอีกแล้วเออใช่ใช่
ขยี้ขยี้หน่อยว่าพี่พี่พี่น้ำตาลพูดจริงมาก การที่เราได้ไปเรียนมวยด้วยกันมันเหมือนเป็นการแบบทลายกำแพงบางอย่างเนาะ
ใช่
ทำให้สนิทกันมากขึ้นเนาะเหมือนอย่างผมกับอ๋องเนี่ยก็ตอนนี้มีลูกกันไม่ได้แล้วนะทั้งคู่เลย
ใช่
เพราะเราลงนวมกันแล้วก็แบบพลาดกันสนุกสนานเลย
อ่าใช่
มีเตะไข่กันบ้าง
ใช่ใช่เรื่องจริง
อุตส่าห์ไม่มีลูกไม่ได้
เรื่องจริง
เอ๊ะยังไงนะ
ลึกกว่านั้นว่าลงลึกกว่านั้น
โอ้ละลายด้วยไอ้เนี่ยเรา
แล้วของเราอะ
สำหรับการฝึกเป็นซูชิ